สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเกมที่ เก้า ประจำเช้าวันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลากันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าฟิออเรนติน่าเปิดบ้านแพ้กับลาซิโอไปยับเยินเลยฮะ ศูนย์สี่ เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูจากมัตเทียสเวซิโน มัตเทียซักกานี ลุยส์อาเบโต และก็ซิโลอิโมบิเล่ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยลาซิโอขยับมาอยู่ที่ สาม ของตารางเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบ คะแนนเท่ากับอูเดเซ่และก็เอซีมิลานฮะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยตามหลังจากฝูงนาโปลีแค่ สาม คะแนนเท่านั้นเอง ส่วนฟิออเรนติน่าอยู่อันดับที่ สิบสาม มี เก้า คะแนนเหมือนเดิม มาต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็มีทางมาโก อานาโตวิชกับซิโล อิโมเบเล่ที่ซัดไปคนละ หก ประตู และทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ วันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลานี้ก็จะมีเอมโปลีเปิดบ้านเจอมอนซา โตริโนพบยูเวนตุส แล้วก็อตาลันตาเจอกับซาสซูโอโล วันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลามีอินเตอร์เจอซาแลนิตาน่า ลาซิโอเปิดบ้านเจออูดิเนเซ่ สเปเซียพบเครโมเนเซ่ นาโปลีเจอโบโลญญา แล้วก็เวโรนาพบเอซีมิลาน แล้วก็คือวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลามีซัมโดเรียเปิดบ้านเจอโรม่า แล้วก็เลเช่พบกับฟิออเรนติน่า